ดูอะโวคาโด
มัคคมัคค
มะขะเนียวไม่ใช่อะโวคาโดเหรอ
พันมัคคเนีย
อ๋อ
โลละยี่สิบบาท
กล้วยยังเยอะเลยกล้วย แมคคาเดเมียอาหารทะเลยังมีเลย จิ้นส้มหมู จิ้นเส้นหมูแก้วละยี่สิบห้าบาทเองอะแก้วเบลเลอร์เลย ถูกมากเป็นเทศกาลโคมของ จังหวัดลำพูนเขา โคมถวายเจ้าแม่จามเทวี สวยงามลำพูนเตอร์ ลำพูนเตอร์เจ้า เราก็ได้บูชาโคม เพื่อมาบูชา องค์พระนางจามเทวีแล้วนะ โคม เข้ามาเดินตลาดกลางคืนจังหวัดลำพูน นี่เขาเปิดเริ่มเปิดทุ่มหนึ่งนะ ปิดสี่ทุ่มเนี่ย ตลาดกลางคืน ของจะซื้อผลไม้ไปปะ ขายขนมจีนข้าวปิ้งก็มี อืม แซนด์วิช แซนด์วิชก็น่ากินเนาะ แอปเปิ้ลกล่อง จานละห้าสิบ จานละยี่สิบ เออ ของขายเยอะแต่คนเดิน คนเดินน้อยลง เป็นเพราะว่าเพิ่งเริ่ม อืม
มันมีลูกแพรที่เขาอยากกิน
เหรอไหนดูสิขากลับเหรอ ไอ้ที่ว่าไม่มีเม็ดนะ
ที่เป็นลูกยาวๆที่
ดีว่ารสชาติจะเป็นยังไง สับปะรดก็มี ทุเรียนลำพูน ผัก อะโวคาโด นี่ปลากล่องลูกแพร เนี่ยเหรอลูกแพร อะโวคาโดเต็มเลยว่ะ โลละยี่สิบ เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูงี้ไหมแล้วเดินกลับ ดูทีละฟาก ของเยอะมากเลยอ่ะ ผักพื้นบ้าน ลูกแพร อะโวคาโดเต็มไปหมดเลย ตลาดใหญ่ นี่ ผักผลไม้เต็มไปหมดเลย กระทุงกระเทียมกระเทียม ขนม เออ ตลาดใหญ่มากเลย
ครับ เป็นใบชาครับไม่ใส่น้ำตาลครับ
อืม ผักเต็มไปหมดเลยอ่ะผักสด สดใหม่ราคาถูกมาก อืม ดูสิ ยี่สิบบาทเองอ่ะ ถูกมากเลย เป็นฝักยาว เหมือนตลาดส่งเนาะ แต่ทำไมเปิดกลางคืนก็ไม่รู้ อืมกล้วยยี่สิบบาท ดูแตงกวานี่สิยี่สิบไปเยอะแยะเลยอ่ะ
แตงกวาเนี่ยไปดอง
เออ มะละกอลูกเบลอเลย
แต่ผ้าเหงื่อกำลังจะออกเปิดพัดลมใส่เหีย หงายสักเชื่อ
มะละกอผัก
สาวเดียวครับสาวเดียวครับสามอย่างห้าสิบครับ
ดูสิของสามอย่างห้าสิบ ถุงเบลอเลย อืม เยอะจริงๆ
มาเป็นลา เอาเนี่ยมาตาก ถ้าแดดขาวเออถ้าแดด
พวกมะคงมะเขือเทศผัก ถั่วฝักยาว เต็มไปหมด ถุงละร้อย มะเขือเทศถุงละร้อยอ่ะถุงเบ้อเร่อเลย อืม กระเจี๊ยบก็มี อ๋อในกล่องไงพระธาตุนั่นปะ นี่อันนี้พระพระพระราชหริภุญชัยป่ะ
ก็ต้องคืนเขาก็ไม่เปิดไฟ
นี่นี่ไง ใช่ อันนี้เขามีงานเทศกาลโคมอะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูนี่เสร็จแล้วแวะเดินไปนู่นกันแหละ ดูนี่มี โคมพระธาตุหริภุญชัยด้วย สีฟักทองฟักทองเต็มเลย มะเขือเทศอย่างเยอะสวยงาม ถุงละร้อย ผักสดก็มี ดูสิ เยอะมากเลย อืม กระเทียมอะโวคาโดก็มี อย่างเยอะ ตลาดกลางคืน เออ อย่างเยอะเลย ดูอะโวคาโด
มัคคมัคค
มัคคาเนียไม่ใช่อะโวคาโดเหรอ
พันมัคคเนียโลโลละยี่สิบบาท
อ๋อ
แต่เนี่ยบนห้างโลละร้อยกว่าบาท
เออ เหรอ นู่นเนี่ยสงสัยปลูกที่ปลูกที่ภาคเหนือเองเลยอ่ะ นี่ดูนี่เนี่ย อะไรกันไม่รู้
ไอ้ลิ้นฟ้าป่ะ นี่ไงตัวนี้
กล้วยอย่างเยอะเลยกล้วย แมคคาเดเมีย โลละห้าสิบ
ฮะ
อือหือ เยอะมาก น่ากินทุเรียนก็ ถูก ลำไยก็มี อ๋อลำไยอบแห้งถุงละสามสิบ
ห้าสิบบาท
อาหารทะเลยังมีเลย
ไม่ใส่น้ำตาลครับ กาแฟชาเขียวชาเย็นโกโก้โอเลี้ยงนมสดนมเย็นชาเย็นไร้สี
อืมอืม อืม อืม
แก้วยี่สิบห้าบาทครับขวดยี่สิบครับ
อืม จิ้นส้มหมู
แมคคาเดเมีย
เป็นใบชาครับ
จิ้นเส้นหมู
เป็นใบชาไม่ใส่น้ำตาลครับสดนมเย็นชาเย็นไร้สี
สับปะรดก็มี ดูแซนด์วิช
แก้วยี่สิบห้าขวดที่ชาเย็นโกโก้โอเลี้ยงนมสดนมเย็นชาเย็นไร้สี
ดูเนี่ย เค้กครีม ก้อนเบ้อเร่อเลย
แก้วยี่สิบห้าบาทขวดยี่สิบบาทครับ
น่ากิน โดนัทก็มี
เป็นใบชาครับยี่สิบครับ
ดูเนี่ยมี
เป็นใบชาครับ
ชา
ไม่ใส่น้ำตาลครับ
ชาชาเขียวชาเย็น
กาแฟชาเขียวชาเย็นโกโก้โอเลี้ยงนมสดนมเย็นชาเย็นไร้สี
ชามัทฉะก็มี ขายยี่สิบห้าบาทเอง
แก้ว
แก้วละยี่สิบห้าบาทเองอะแก้วเบ้อเร่อเลย
โอเลี้ยงนม
ถูกมาก
นมเย็นไร้สี
นี่
แก้วยี่สิบห้าใส่น้ำตาลครับ
ดูสิแค่หมูก็มี
กาแฟชาเขียว
เยอะมากเลย
โกโก้โอเลี้ยง
ดูที่เยอะจริงๆเลยตลาด
จะขับรถไปหรือจะเดินไป
วันนี้มากราบ ไหว้บูชาพระนางจามเทวี จังหวัดลำพูน องค์พระแม่พระนางจามเทวี ที่คุ้มครองเมืองลำพูนแห่งนี้ด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆรั้ว สมัย ลพบุรี แล้วว่าช่วงนี้จะเป็นงานเทศกาลโคมด้วย สวยงามมากเลยนี่จะให้ดู โคมประดับประดา รอบๆองค์พระนางจามเทวี มุมนี้ก็จะเป็นโคมประดับประดาบูชา องค์พระนาง พระนางจามเทวี เดี๋ยวพาไปดูแขวนโคมกัน เขาจะมีพิธีแขวนโคมนะ เป็นเทศกาลโคมของ จังหวัดลำพูนเขา อืม ประดับประดาด้วยไฟสวยงามมากเลย เทศกาลโคมอากาศก็ไม่ร้อนด้วย อากาศดี มีงานเทศกาลโคม จังหวัดลำพูน สวยงาม อารามตา แต่แต่ อืม
กดกดอันนี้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 
หลากสีโคมหลากสี สีฟ้าสี ส้มสีม่วง เขาก็จะ เอาโคมมาประดับตามวันเกิด ตามสีของวันเกิด โคมถวายเจ้าแม่ ไปดูด้านใน สวยมากเลย โคมถวายเจ้าแม่จามเทวี สวยงาม อารามตา เขาก็จะมาซื้อโคม ถวายเจ้าแม่กัน โคมถวายเจ้าแม่ดวงละเจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาท มีสแกนด้วย
สแกนได้
เออเดี๋ยวค่อยมา สิบร้อยเก้าสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า หลากสี ชมรมลูกหลานเจ้าแม่จามเทวี เออ มีโคมประดับประดา สวยงาม ตุ๊กตุนตุ๊กตา ด้านนี้ก็เป็นเวรประมาณเกือบสองทุ่มละ เป็นรั้วรอบของพระนางจำ รั้วล้อมรอบของอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะ อืม อนุสาวรีย์ พระนางจามเทวี สวยงาม ประดับโคม เดี๋ยวเราเข้าไป ซื้อโคมถวายก่อน มีวัวด้วย คอยต้อนรับ นี่ก็โคม งาม แต่แต่ ไป โคมสวยมาก งามจริงๆนี่ถ้าอากาศหนาวหนาวนะจะยิ่ง งามกว่านี้อีกนะเนี่ย อืม สวยจริงๆ ไปดูด้าน ด้านในสวนกัน นี้จะเป็นโคมแบบ ระบายสี น่าจะเป็นการประกวดโคมมั้งเนี่ย เนี่ย หลากสีเลย แล้วก็ระบายสีบนผืนผ้าแล้วก็ เอาไฟประดับไว้ตรงกลาง โคมยามค่ำคืน สวยงาม โคมตะบองเพชร ลำพูน ลำปูนเตอร์ ลำพูนเตอร์เจ้า นี่ระบายสีของเด็กๆมั้ง เด็กๆก็จะมาระบายสีแล้วก็เอาโคมประดับประดา เป็นเทศกาลประดับโคมของ อำเภอเมืองลำพูน บูชา พระแม่จามเทวี สวยงามแต่แต่ เราก็ได้บูชาโคม เพื่อมาบูชา องค์พระนางจามเทวีแล้วนะ นี่โคมละเจ็ดสิบเก้าบาท เป็นงานเทศกาลโคม บูชาพระแม่ อุจามเทวี ลูกขอบูชาโคมประจำวันเกิดสีฟ้าบูชาองค์พระนางจามเทวีเพื่อคุ้มครองจังหวัดลำพูนคุ้มครองประเทศไทย ให้เขมรย้ายไปไกลๆกลับประเทศไปโดยเร็ว ด้วยเถิดสาธุสาธุ ปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีวอก ปีละกา ปีจอ ปีกุล